สวัสดีครับอยู่กับผม MALEN Excavator นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามารับชมกับภารกิจขุดรางน้ำนะครับ ความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับ โดยการยิงระดับท้ายให้เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดนะครับ ต้องการให้น้ำออก ให้หมดนะครับ กับสโลแกนนะครับ Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู นะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ทุกค่ายเลยครับ ไม่เกรงใจอยู่แล้วนะครับสำหรับ Caterpillar นะครับ เร็วแรงทะลุนะครับ ทะลุฟ้านะครับ ไม่ไม่ใช่ทะลุนรกนะครับ กับปุ้งกีสองเมตรนะครับ ปากบนสองเมตร ปากล่างหนึ่งเอ่อห้าสิบเซนนะครับ สวยงามนะครับฝีเออฝีมือครับ ข้างหลังนี้จะเป็นโคมัสุ พี ซี สองร้อยสิบขีดสิบ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ของของผมเองนะที่ผมขับอยู่นะครับ วางท่อแปดเมตรเสร็จเรียบร้อยนะครับสองชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะรอวางไอ้ด้านหน้าต่อไปครับ อีกแปดท่อนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับเข้ามารับชม อยากให้เป็นกำลังใจนะครับ ในตามเอ่อในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ต้องขอฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะอัปโหลด ให้นะครับ จานครับ จานครับ มีข้อเสนออะไรบ้างครับ
ก็เหนือแหละ
<laughs>
อ่า
ครับผมจะถ่ายคลิปลง YouTube ครับ
อ่า คนถ่ายกล้องคนขับแมคโคร
ครับ
อยากจะหาคู่
<laughs>
ไลน์มาในนี้ด้วย ทำหน้าตาสวยๆนะครับ
จัดไปเลยครับ แหมจานนะครับแฟนให้อย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวต้องเดินย่องๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวกล้องจะสั่น ตรงเปี้ย มีน้ำในตัวครับไล่ไปเลยนะครับ ระดับน้ำอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขับนิ่มนวลนะครับ balance ดีครับ ถ้าท่านใดขับ รถนิ่มอยู่แล้วนะถ้าจับคันนี้จะรู้สึกว่านิ่มมือนะครับ นิ่มนวล ของ Caterpillar จะยอมรับในคุณภาพของเทคโนโลยีนะครับ โอ้เสียงลั่นไม้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ถ้าบุงกี่อย่างเงี้ยจะสะดวกสบายจะทำงานไวขึ้นแล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ พอตักไปแล้วก็เสร็จเลยเราเราไม่ต้องมารีด slope อีกทีนะครับแล้วตักแล้วก็เสร็จเลยครับ ได้ระดับแล้วก็ได้ความลึกความสวยงามก็ได้ทีเดียวจบแล้วครับ ไม่ต้องมาไล่เก็บ slope ให้มันยุ่งยากครับ แล้วจะแข็งแรงด้วยครับเนื้อแบบเนื้อแน่นๆนะครับไม่ได้ขุดเนื้อเราแปะครับ คลิปนี้คลิปนี้ขอคนหนึ่งเอ่อหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สายรถขุดทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับเดี๋ยว จานกำลังกินข้าวอยู่ มีเป็ดมีเป็ดอาบน้ำนะครับเป็ด ไปดูไปทั่วนะครับอยู่ บ้านนอกเขาก็อย่างนี้แหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ